ลูกชิ้นจ้าไม้ห้าบาทร้านนี้ทอนนานหน่อยรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอเออน้ำจิ้มสูตรเด็ดเผ็ดมากใครกินไม่เผ็ดก็ได้เหมือนเดิมอ่ะสั่งเผ็ดน้อยก็ได้เหมือนเดิมลูกชิ้นไม้ห้าบาทจ้า
เออ
เอาอะไรดีล่ะ
เดี๋ยวลูกชิ้นห้าไม้แล้วกันครับ
อ่า
นี่เลยครับ
ห้าไม้รอแป๊บนึงนะดีมากอ่ะห้าไม้ยี่สิบห้าโอ้นี่ดิ
นี่ครับ
เออขอบใจลูกชิ้นไม้ห้าบาทจ้าหาเป็นไงวะชิ้นไม้ห้าบาทจ้า
ขวดน้ำมันนี่ยังใช้อยู่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช้แล้ว
งั้นฉันขอนะจ๊ะ
เออ
ขอบคุณมากจ้ะงั้นฉันเอาลูกชิ้นสองไม้จ้ะ
ว้ายไปแล้วมันจับของฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยลูกชิ้นฉันก็สกปรกหมดสิแล้วใครจะมากล้าซื้อต่ออ่ะไม่รู้แหละอย่างนี้ก็รับผิดชอบมาเลยสองไม้ฉันเออไม้นี่ก็เปื้อนฉันเห็นอยู่ไม้นี่ก็เปื้อนด้วยเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะแล้วสี่ไม้มันยี่สิบบาทแบบนี้ฉันก็ไม่มีเงินจ่ายหรอกนะจ๊ะ
ก็ของฉันมันสกปรกแล้วอ่ะใครจะกล้ามาซื้อต่อฮะไม่รู้แหละยังไงก็ต้องรับผิดชอบไปเลยแล้วก็อยู่ที่นี่นะอย่าหนีไปไหนนะฉันรู้นะบ้านเธออยู่ไหนฉันจะแจ้งตำรวจจับแน่อุ้ยเก็บขยะซื้อของอุ้ยมีไม้ด้วยมากเลยนะ
เอาแยกดีกว่าจ้ะ
เวลาเยอะมาก
เอางั้นอีกสิบบาทฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะ
สิบบาท
เออมันไม่ใช่ยี่สิบบาทเหรอจ๊ะ
ฉันจะขายแบบนี้มันก็เรื่องของฉันไหมจะเอาไหมจับไปแล้วเนี่ยสกปรกแล้วจะขายต่อได้ยังไง
จ้าจ้าสิบบาทนะจ๊ะ
เออ
นี่จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
ทำแบบนี้อีกนะคราวหลังอ่ะ
จ้า
ลูกชิ้นไม้ห้าบาทจ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
อ่ะเอาลูกชิ้นหกไม้ แล้วก็เอาไส้กรอกอีกหกไม้
ลีลาเลือกของก็นาน
ซื้อของก็ต้องเลือกหน่อยสิแม่ค้า
นาน อ่ะ น้ำจิ้มราดหรือแยก
เอาแยกแล้วกันแม่ค้า
ก็อีกคนละแยกทำไมทำไมไม่ราดไปเลยกลับบ้านไปก็ต้องแกะถุงกินอยู่ดี เสียดาย เปลืองหนังยางจริง อ่ะ
เท่าไหร่แม่ค้า
หกสิบ
เอ้าทำไมของผมหกสิบอ่ะที่ผู้หญิงเมื่อกี้แม่ค้าคิดสี่ไม้แค่สิบบาทเองของผมอ่ะสิบสองไม้ก็ต้องสามสิบบาทสิ
น้อย ฉันจะขายราคาเท่าไหร่มันก็สิทธิ์ของฉันฉันเป็นแม่ค้าเองอะเป็นแค่ลูกค้าก็จ่ายราคาตามหน้าป้ายไปสิป้ายก็บอกอยู่ว่าไม้ละห้าบาทอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
เอ้าทำไมแม่ค้าขายของสองมาตรฐานแบบเนี้ย คิดราคาเดียวก็จบ
จะเอายังไง ไม่รู้แหละ จ่ายมาเลยสิบสองไม้ก็หกสิบบาท
เออเออเกลียดเถียงด้วยกับแม่ค้า อ่ะห้าร้อย
รอแป๊บแบงค์ใหญ่รอทอนก่อน
ไม่ต้องทอนหรอก
นี่เอ็งมากวนประสาทข้าแล้วไงเนี่ย
แม่ค้าพูดเองไม่เหรอแม่ค้าจะขายเท่าไหร่ก็สิทธิ์ของแม่ค้าส่วนผมจะจ่ายเท่าไหร่ก็สิทธิ์ของผม
เอ้า หนังของมันวะ ก็ดีนะสองไม้ห้าร้อยลูกชิ้นจ้าไม้ห้าบาท ร้านนี้ทอดนานนะรอไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเออ
อ่ะผมเอาให้
ไม่เป็นไรค่ะฉันฉันกินอิ่มแล้ว
เอาไว้เถอะหน้าพอดีผมกินไม่หมด ถ้าคุณอิ่มแล้วอ่ะเอาไว้กินตอนเย็นก็ได้นะ
เหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ดีจ้า พอดีว่าตะกี้อะเจ้าที่โทรมาบอกว่าจะมาเป็นแม่บ้านที่นี่อะค่ะ
อ๋อ เข้ามาสิ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอ้านั่งข้างบนก็ได้
ว่าเป็นอย่างเจ้าเพื่อนนั่งทางรูปนี้ก็สะดวกอยู่เจ้า พี่ บ้านหลังเนี้ยอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนะมีฉันพี่หนึ่งแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน แล้วน้องไปไหนแล้วเจ้า อ๋อ ลูกชายฉันหลับอยู่ยังไม่ตื่น
เจ้า
แล้วนี่พูดภาษากลางเป็นไหมอ่ะ
ได้นิดหน่อยเจ้า
อยู่บ้านหลังเนี้ยต้องพูดภาษากลางเข้าใจไหม เพราะว่าฉันกับพี่หนึ่งอ่ะฟังภาษาเหนือไม่ออก
ได้เจ้า
เนี่ยฉันก็เพิ่งบอกอยู่ว่าให้พูดภาษากลางไง
ได้ค่ะ
เออที่นี่ให้เงินเดือนเดือนละเจ็ดพันนะ ออกทุกสิ้นเดือนเธอโอเคไหม
โอเคค่ะ
เริ่มงานหกโมงเช้าเลิกหกโมงเย็น หยุดได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเลี้ยงอาหารกลางวันฟรีหนึ่งมื้อ ส่วนเรื่องที่พักอ่ะมีให้ฟรีนะ
ได้ค่ะ
ส่วนเรื่องทำความสะอาดอะฉันเข้มงวดมากเลยนะ เธอต้องทำความสะอาดและดูแลบ้านหลังนี้ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าฉันกับพี่หนึ่งอะเป็นโรคภูมิแพ้ แค่ได้กลิ่นฝุ่นนิดเดียวก็จามแล้ว
ได้เลยค่ะ ฉันเป็นคนชอบทำความสะอาดอยู่แล้วอะค่ะ
ดี
เข็มอย่าลืมเอาชุดแม่บ้านให้เขานะ
ได้พี่
เออเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะพี่ขับรถดีๆนะ มัวนั่งอะไรอยู่ล่ะ ตามฉันมา นี่ชุดทำงาน มีกางเกงให้นะ เวลาทำอะไรจะได้สะดวก
ขอบคุณค่ะ
แล้วอีกชุดหนึ่งฉันยังหาไม่เจอ สงสัยอยู่ข้างบนห้องอ่ะ เดี๋ยวฉันเอาให้
ได้เลยค่ะ
ส่วนเนี่ย ที่พักเธอ มันรกหน่อยนะ เธอก็เคลียร์เอาเองแล้วกัน ถ้าอยากได้อะไรอ่ะ ของอยู่อีกห้องนึง
ได้เลยค่ะ แล้วที่นอนล่ะคะ
อ๋อ ที่นอนอ่ะ อยู่ห้องเก็บของ ถ้าอยากได้ก็ไปเอาเองแล้วกันนะ
อ่าได้ค่ะ
รีบเปลี่ยนชุดแล้วก็เริ่มงานได้แล้ว
ค่ะ คุณนายคะ เดี๋ยวจะให้ฉันเริ่มทำอะไรก่อนดีคะ
อย่างแรกอ่ะ เธอก็ต้องทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้ให้หมดให้สะอาด หลังจากนั้นก็ค่อยกวาดบ้านถูพื้น แต่ถ้าเธอทำความสะอาดพื้นก่อนอ่ะ ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวฝุ่นมันก็กลับมาเกาะเหมือนเดิม ฉันยิ่งไม่ชอบอยู่
ได้เลยค่ะ แล้วพวกไม้กวาดแล้วก็ไม้ถูพื้นนี่อยู่ตรงไหนเหรอคะ
พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดอ่ะ อยู่ฝั่งนี้เลยหลังบ้าน เธอก็ไปหยิบเอาเองแล้วกัน
ได้ค่ะ
ให้ไวด้วยล่ะ ก่อนที่ลูกฉันจะตื่น เธอก็มาช่วยฉันเลี้ยงลูกด้วย เดี๋ยวฉันต้องไปทำงานอื่นต่อ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรีบหยิบมาทำให้นะคะ
อืม ต้องให้ได้สอน อ่ะ นี่ข้าว
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฉันให้เวลาสิบนาทีกินข้าวนะ พอกินเสร็จแล้วก็รีบไปเลี้ยงลูกฉันต่อล่ะดิฉันต้องมีธุระไปทางอื่น
ได้เลยค่ะ
กินข้าวเสร็จหรือยังอ่ะ
เอา ใกล้แล้วค่ะคุณนาย
มาช่วยฉันเลี้ยงลูกตอนนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
เร็วๆสิ
ค่ะค่ะ
แม่แต่แม่แต่บุญหน่อย
เร็วๆสิ กินข้าวเสร็จหรือยังเนี่ย
มาแล้วค่ะคุณนาย น้องน้องน้องนิปุณเล่นอะไรนะครับ
ดอกจริง
อ๋อได้ครับเอาอันเล็กหรืออันใหญ่นะครับ
อันนี้อันใหญ่นี่ผมกำลังทำดาบอยู่ครับ
จริงเหรอครับทำดาบเลยเหรอ นี่ไอติมได้แล้วครับ นี่ครับ เอาก้านยาวไหมไอติมอ่ะ
แล้วกันยาว
นี่ มาหาฉันหน่อย
ค่ะ
อ่ะ นี่เงินเดือนนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณนายคะ ทำไมฉันได้แค่หกพันห้าล่ะคะ ทำไมขาดไปตั้งห้าร้อยแน่
มันเป็นค่าที่เธอทำแก้วแตก ฉันก็หักใบละร้อย ไหนจะค่าที่ผนังถลอกอีก
แต่ว่าผนังนั้นฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
ยังจะมาเถียงฉันอีก ก็เธอเข้ามาปุ๊บกำแพงก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ ฉันก็ต้องหักเงินที่เธอสิ
ก็ได้ค่ะ
แล้วนี่ทำความสะอาดเสร็จหรือยัง
ค่ะเหลือชั้นสองค่ะ
ลิน
คุณนายมีอะไรคะ
รีบไปทำกับข้าวให้แฟนฉันหน่อยสิ พี่หนึ่งเขาต้องไปทำงานอ่ะ
จุดนี้มันดึกแล้วนะคะ
ก็รีบไปทำให้หน่อยสิ พรุ่งนี้พี่หนึ่งเขาต้องตื่นเช้าอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าคุณหนึ่งเขาจะกินอะไรอะคะ
พี่หนึ่งเขาแพ้ปลาแพ้กุ้งแพ้ปลาหมึก
งั้นงั้นเดี๋ยวฉันไปทำข้าวไข่เจียวง่ายๆให้กินก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ ข้าวไข่เจียวมันไม่อิ่มท้อง
ได้เลยค่ะคุณนายงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปเลย
เออ ผมเห่าก็มัดให้เรียบร้อยล่ะ
ได้ค่ะ
ต้องสุขอนามัยรู้หรือเปล่า
ค่ะ
ออกห้องก็อย่าลืมปิดไฟนะช่วยกันประหยัดไฟหน่อย
ได้ค่ะ
เล
ค่ะคุณนาย
รีบมาหาฉันด่วนเลยนะ
ค่ะ
เร็วๆเลย
คุณนายกับคุณผู้ชายมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวแขก วี ไอ พี ฉันจะมา เธอรีบไปเตรียมเครื่องดื่มมาเลยนะ
และอีกเรื่องหนึ่งคือช่วยตัดหญ้าให้หน่อยนะพอดีว่ามันรกอ่ะเดี๋ยวแขกมามันจะดูไม่ดี
อืมแล้วก็อย่าลืมเช็ดเฟอร์นิเจอร์ให้สะอาดด้วยนะแขกฉันอ่ะเขาแตะโดนฝุ่นไม่ได้เลย ไปเลยตอนเนี้ย
คุณนายกับคุณผู้ชายคะ เพิ่นขอลาออกเนอะ เพิ่นกับอกคับใจขนาดเลยอยู่ที่นี่อีทก็อีทไออย่างก็เพิ่งย่าหมดเลยอะ
เดี๋ยวก่อนพูดอะไรนะผมฟังไม่รู้เรื่องอะ
ฉันบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอะคือฉันอยู่ที่นี่มาฉันรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ฉันขอลาออกนะคะ
ลินผมว่าคุณใจเย็นๆก่อนไหม
อืม นี่ก็ทำงานมาสองเดือนกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมใจเสาะจังเลยอ่ะ
แต่ว่า คุณนายกับคุณผู้ชายก็ใช้ฉันอย่างกับทาสเลยนะคะใช้นู่นใช้นี่ทำแทบทุกอย่างอะดึกดึกดื่นดื่นถ้าพวกคุณคุณหิวอะฉันก็ต้องตื่นมาทำกับข้าวให้พวกคุณกินอะ ฉันเหนื่อยค่ะ ฉันรู้สึก ท้อมากเลย แล้วลองคิดดูสิคะ เวลาเงินเดือนฉันออกมาฉันก็โดนหักตลอดเลยอะทั้งๆที่ของบางอย่างอะฉันไม่ได้เป็นคนทำด้วยซ้ำอะ
ผมว่าลินใจเย็นๆก่อนไหม ค่อยๆคิดก่อนที่จะตัดสินใจ
ฉันคิดมาดีแล้วค่ะ เงินเดือนก็แค่เจ็ดพันน่ะถ้าฉันอยู่ต่ออ่ะฉันก็คงโดนพวกคุณหักเกือบหมด ไม่พอจะส่งให้ที่บ้านเลยอ่ะ
คือที่จริงแล้วฉันแค่ลองใจอ่ะ แม่บ้านคนก่อนอ่ะฉันก็ใจดีกับเขามากเลยนะ ทั้งให้พักอยู่ห้องแอร์พาไปกินข้าวนอกบ้าน ให้เบิกล่วงหน้าอีกแต่สุดท้ายเขาก็ตอบแทนฉันด้วยเป็นคนขี้เกียจสั่งหนังยาวอ่ะใช้อะไรก็ไม่ยอมทำแถมยังแอบขโมยของในบ้านฉันอีก ฉันก็เลยต้องลองใช้วิธีนี้กับเธออะ
ที่จริงแล้วเราสองคนนะไม่ได้คิดว่าคุณนะเป็นคนใช้หรือทาสเลยนะ ตั้งแต่ที่เห็นคุณทำงานดีอะเราสองคนก็คิดว่าคุณนะเป็นคนในครอบครัวมาโดยตลอดเลย
จริงเหรอคะ ฉันก็ขอบคุณพวกคุณนะคะที่คิดกับฉันแบบนั้นอะแต่ว่าฉันขอลาออกดีกว่าค่ะ
โอ๊ยใจเย็นก่อนสิ ถ้าเธออยู่ต่ออ่ะ ฉันเพิ่มเงินเดือนให้เธอหมื่นห้าเลยนะ
หมื่นห้าเหรอคะ เงินเดือนหมื่นห้านี่เท่ากับเด็กที่เรียนจบปริญญาตรีเลยนะคะ แต่ฉันเรียนจบแค่มสามเองอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถือเป็นค่าความพยายามของเธอไง
จริงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ส่วนเรื่องเงินที่ฉันหักเธอไปอ่ะ เดี๋ยวฉันคืนให้นะ เพราะมันเป็นการลองใจไง
แล้วนี่จะอยู่ต่อไหม
อยู่สิคะอยู่ ถ้าเงินเดือนหมื่นห้าฉันก็จะได้มีเงินไปส่งให้ที่บ้านด้วยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันไปจัดโต๊ะเลยไหมคะ
เออ
ไม่ต้องแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าแค่ลองใจ ที่จริงอ่ะเราสองคนอ่ะตั้งใจเรียกมาคุยเรื่องนี้แหละ
อ้าวเหรอคะ ฉันก็นึกว่าต้องไปจัดจริงๆงั้นเดี๋ยวหลังจากเนี้ยฉันจะตั้งใจทำงานแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อคุณนายกับคุณผู้ชายเลยนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวฉันโทรไปหาแม่แป๊บนึงนะคะ
พี่ ฉันว่าเราเล่นแรงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่แรงนะ ก็ดีสิ เราจะได้รู้ว่าใครอะจริงใจกับเรา